ครับเป็นงัวทองครับทองกับเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับได้สี่เดือนกว่าแล้วนะครับตัวใหญ่ๆเลยนี่เปิดจักบาทครับ
สามหมื่นสามพันบาทค่ะ
สามหมื่นสามพันครับพี่น้องนะครับตัวใหญ่เลยสูงอะไรตรงนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
เป็นงัวทองครับทองกับเจ้าฮิวโก้นะครับ ได้สามเดือนกว่าประกันทองครับน้องนิดเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นหกพันบาทค่ะ
สามหมื่นหกพันครับพี่น้องครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเป็นงัวลูกแรกครับโคมนี่น้องนิดเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สามหมื่นเจ็ดครับแม่สูงเลยครับ
ร้อยสี่สิบค่ะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ บ่ายนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชครับพาพี่พาน้องครับมาเบิ่งงัวทองกับงัวแม่ลูกนะครับอยู่กับน้องนิดครับสวัสดีครับน้องนิดครับ
สวัสดีค่ะ
เฮากติฝ่าวทายกันเนาะฝนกำลังมาแล้วพี่น้องโอ้แหล่มาแล้วครับพี่น้องครับแดดบ่มีเด้อนะครับอาจสิมืดแน่ครับมื้อนี้ครับเพิ่นกะนำงัวมาให้พี่จ่ารีวิวให้ครับแม่ทองสองโตกับแม่ลูกลูกตัวแม่หนึ่งโคมเนาะน้องนิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับตอนหนาพี่น้องนี่หนังหนาๆเลยเด้อพี่น้องนะครับมาจากบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับฝนสีมาแล้วนะครับเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเลยครับสามชุดมือนี้ครับ ตัวแรกนะครับเป็นงัวทองครับทองกับเจ้าฮิวโก้นะครับ ได้สามเดือนกว่าประกันทองครับน้องนิดเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นหกพันบาทค่ะ
สามหมื่นหกพันครับพี่น้องครับเพิ่นหนังหนาแห้งเนาะ
ค่ะ
ถ่ายสูงเลยครับ
ท้ายสูงร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบบวกลบครับลูกได้ในทองครับ
ลูกสองในท้องค่ะ
อ่าเป็นลูกที่สองในทองครับพี่น้อง สามหมื่นหกพันนะครับนี่คืองัวทองครับทองกับเจ้าฮิวโก้ครับ พอพันนี่ครับวันที่ผสมครับวันที่สิบพฤษภาคมหกหกครับกำหนดคลอดยี่สิบกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ มีใบมีหลอดครับน้องนิดตรวจทองแล้วเนาะ
ตรวจท้องเหรอค่ะ มีคลิปตรวจค่ะ
ประกันทองนะครับเนาะ
ค่ะประกันค่ะ
สูงร้อยสี่สิบบวกลบครับลูกที่สองในทองพี่น้องเบิ้งถ่ายเพิ่น ถ่ายม่วนงามหนังหนาดีครับสดดี นะครับทองสามเดือนกว่าแล้ว ประกันทองประกันตำนี้ครับพี่น้องขาทองขาทองตรงนี้ประกันจักมือครับ
สิบห้ามื้อค่ะ
สิบห้ามือ ส่งฟรีร้อยโลเนาะ
ค่ะส่งฟรีร้อยโลค่ะ
โอ้ยพี่น้องสดดีครับพี่น้องสดดีอ่ะเบิ่งหน้าตาเพิ่นครับคลิปหูดำครับจมูกดำโมชิกบอแวงครับพี่น้อง ลูกที่สองในท้องครับเล็บเขาเท่าปกติครับ เป็นตัวแรกขวัญจับจุหมองนังครับ หนังแบบหนา มันก็สิอิ่มคักแล้วเนาะคน
ค่ะ
อ่ะแดดกำลังมาพี่น้องแดดฝน อ่ะเพศดำพ่วงหางดำครับ นมสีเต่าบ่
นมสีเต้าค่ะ
อ่ะสีเต่า สามหมื่นหกพันครับต่อรองได้นะครับ
ต่อรองได้ค่ะ
โทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อ ท้องแล้วนะครับท้องสามเดือนกว่ากับเจ้านิวโก้นะครับ เป็นตัวแรก นะครับของบายนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง นะครับแดดกำลังออกนะครับพูนแม่ลูกพูนอีกโคมหนึ่งจังเบิ่งกัน นะครับค่าทุกค่าทอนประกันเจ้ามือก่อน
สิบห้ามื้อค่ะ
สิบห้าหมื่น ส่งฟรีกับร้อยกิโลเนาะ
ส่งฟรีร้อยกิโลค่ะ
ทองนี่กับตัวทองนั้นบ่
ตรวจท้องแล้วค่ะ มีคลิปตรวจค่ะ
อ้าวสามหมื่นหกพี่น้องนะครับอ่าเล็บงามข้อเท้างามครับสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับหางเล็กดี เพจดำเป็นงัวแบบหนังหนาได้อพี่น้องหนาแห้งนะครับนี่งัวหนังหนาดีแต่ก็อ้วนดีเอาทองสามเดือนกว่านะครับสามหมื่นหกพันราคาห้องครับต่อรองได้นะครับอาเบิงทายางเพิ่นนี่นะครับค่าทกค่าทอนน้องนิดประกันให้ทองกับเจ้าฮิวโก้นะครับได้สามเดือนกว่านะครับสนใจโทรมาเลยบ้านนาแตะเบิ่งว่าตัวจริงกับไปได้เนาะบ้านนาแตะเนาะ
ค่ะ มาได้ค่ะ
อ่ะต่อไปกาสิไปเบิ่งนะครับแม่ลูกครับน้องนิดบัดนี้ครับชุดที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับเป็นงัวลูกแรกครับโคมนี่น้องนิดเปิดจักบาทครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทค่ะ
สามหมื่นเจ็ดครับแม่สูงเลยครับ
ร้อยสี่สิบค่ะ
ร้อยสี่สิบเป็นงัวลูกแรกนะ
ค่ะ งัวลูกแรกค่ะ
แม่เพิ่นสมแล้วบ่
แม่เพิ่นผสมได้สิบมื้อค่ะ
สิบหมื่นสามหมื่นเจ็ดพันครับส่งฟรีร้อยลูกครับลูกก็ไว้ประมาณจักเดือนครับ
ค่ะ สี่เดือนค่ะ
ครับลูกสาวไว้สี่เดือนครับพี่น้องงัวลูกแรกเออสามหมื่นเจ็ดนะครับลูกเพิ่นก็เป็นบรามันลูกผสมครับพี่น้องขี้หูดำจมูกดำครับนี่ไว้สี่เดือนนะครับแม่เพิ่นก็ลูกแรกครับขี้หูดำจมูกดำสมในสิบหมื่นครับพี่น้องครับสมตัวมากครับ
สมพ่อประวันแดงค่ะ
สมบรามันแดงมานะครับขาโทษคอไอ้ขาโทษขาทอนประกันให้เนาะ
ค่ะ ประกันสิบห้ามื้อค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันนะครับต่อรองได้เด้อพี่น้องนะครับเพจดำทั้งแม่ทั้งลูกครับพ่วงหางดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับเบิ่งฟังนี่ครับนุ่มกับสีเต่าเนาะ
ค่ะ นมสี่เต้าค่ะ
สามเจ็ดพี่น้องสามเจ็ดสูงร้อยสี่สิบ
ค่ะต่อรองได้ค่ะ
ต่อรองกันได้ส่งฟรีร้อยโลนะครับนี่สดอยู่ยังสดอยู่นะครับลูกก็ยังกินนมเรียบเร็วกว่าเท่าปกติครับเพจดำพ่วงหางดำเป็นบรามันผสมไทยกลางเขานี่แหละนะครับเอานะครับโคมนี่ชุดที่สองครับสามหมื่นเจ็ดพันต่อรองกันได้ครับนี่ลูกเพิ่นนะครับไว้ประมาณสี่เดือนนะครับแม่สมได้สิบมือนะครับส่งฟรีร้อยโลครับราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อน้องน้องนิดเนาะ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
โทรมาต่อเอาครับเป็นงวดลูกแรกนี่พี่น้องลูกแรกนะครับเพิ่นกินเพิ่นได้กินหญ้าแล้วน้องนิด
กินละค่ะ
กินแล้วนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงครับบ่ายโมงกว่านี่ครับลูกสาวเพิ่นงามมาต้นนี้คลิปหูดำจมูกดำครับเอาโคมนี่ส่งฟรีร้อยโลครับค่าทุกค่าทอนประกันให้ครับอ่าราคาสามหมื่นเจ็ดต่อรองได้อ่ะจูงไปผมจังหน่อยทางนี้จูงยางจังหน่อยครับให้เบิ้งให้พี่น้องได้เบิ้งนะครับเอานี่เด้อทางยางต่อไปกับเบิ้งแม่ทองครับอันนี้ครับชุดที่สามครับเป็นง้อทองครับทองกับเจ้าซุปเปอร์แมนนะครับได้สี่เดือนกว่าแล้วนะครับตัวใหญ่ๆเลยนี่เปิดจักบาทครับ
สามหมื่นสามพันบาทค่ะ
สามหมื่นสามพันครับพี่น้องนะครับตัวใหญ่เลยสูงอะไรตรงนี้
สูงร้อยสี่สิบห้าค่ะ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับตอนนี้เป็นทองนะครับทองก็เจ้าซุปเปอร์แมนนะครับ วันที่ผสมครับวันที่ยี่สิบเมษายนหกครับกำหนดคลอดสามสิบมกราคมหกเจ็ดนะครับมีใบมีหลอดประกันทองเนาะ
ค่ะ ประกันท้องค่ะ
สี่เดือนนะครับสี่เดือนกว่าครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบลูกได้ในทองครับ
ลูกสามในท้องค่ะ
ลูกสามในทองอู้สามหมื่นสามพันพี่น้องตัวใหญ่แห้ง
ค่ะ
นะครับขอบผู้ดำครับจมูกสีดำนะครับเชือกกระเขาน้อยนึงนะครับเขาก็สั้นๆต้องสั้นนะครับอ่าฟันจับอยู่หมองนางทับลำตัวยาวดีครับขาทกขาทอนประกันให้น้องนิดเนาะ
สิบห้ามื้อค่ะ
แดดออกแล้วพี่น้องออกแล้วแดดฝนนะครับเพศดำพ่วงหางดำนุ่มสีเต่าครับสามหมื่นสามเด้อส่งฟรีร้อยโลครับขาทุกขาทอนน้องนิดประกันให้ครับพี่น้องสิบห้าหมื่นเป็นลูกที่สามในทองนะครับสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนะครับทองกับเจ้าซุปเปอร์แมนเอาบรรยากาศช่วงฝนสีมานะครับอ่าเรียบเรียบกว่าเท่าครับนุ่มสีเต่าลำลางงามโอ้ยใหญ่แล้วตรงนี้เด้อเบิ่งไกลๆ
ค่ะ <chuckles>
<laughs> ทั้งยาวทั้งใหญ่สามหมื่นสามพี่น้องทองสี่เดือนนะครับนี่เป็นงัวประกันทองเลยเนาะตัวทองนั้นปะ
ค่ะ ตรวจท้องแล้วค่ะ มีคลิปตรวจค่ะ
มีคลิปตัวทองให้เบิ่งนะครับหน้าตาเพิ่นขอบหูดำดีแห้งไม่หลาเนาะสามหมื่นสามสนใจโทรมาหาน้องนิดได้ครับเป็นชุดที่สามนะครับสามหมื่นสามพันสูงร้อยสี่สิบห้าบอกลบรับลูกที่สามในทองนะครับควันกระจับดีจับหมองนางทับนะครับเป็นเครื่องโบสนะครับทองกับเจ้าซูเปอร์แมนนะครับสี่เดือนกว่าๆแล้วนะครับมือนี้ครับมีมาแบ่งปันทั้งหมดสี่โตนะครับสามชุดครับแม่ทองสองโตกับแม่ลูกโคมหนึ่งครับสนใจตัวใดโทรหาน้องนิดได้นะครับมาจากบ้านนาแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยน้องนิดเนาะ
ค่ะ
โอ้ยแดดดีแห้งพี่น้องเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับน้องนิดครับขอจบคลิปเพียงเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะจุงโชว์จังหน่อยครับตรงนี้ครับอ่ะย่างขึ้นรถเลยก็ได้ครับเบิ่งทางยางเพิ่นจังหน่อยเพิ่นยืนนิ่งไรอ่ะนะครับไปลูกเด้ออ่าจูงง่ายเด้อพี่น้องอ่ะสวัสดีครับผม